ครับผม วันนี้จะพามารู้จักกับพืชสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเจ้า เจ้าต้นนี้ก็คือพญาไร้ใบนะครับ พญาไร้ใบนะครับ เป็นพืช เป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กครับ มีความสูงได้ประมาณ สี่ถึงเจ็ด เมตรนะครับ แตกกิ่งก้านสาขานะครับ ออกมาเป็น แบบนี้เหมือนคล้ายๆกับปะการังเลยครับ เป็นพืชอวบน้ำครับ ชอบอยู่ในดินร่วนซุยนะครับ ระบายน้ำได้ดีครับ คือพญาไร้ใบนี่ก็มีประโยชน์มากมายครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูสัก สองข้อเนาะ เช่นหนึ่งคือน้ำยางครับ น้ำยางของพญาไร้ใบเนี่ยดูครับเด็ดแล้ว เขาจะมีน้ำยางขาวๆแบบนี้ ครับ น้ำยางตัวนี้ครับ เขาจะใช้ในการรักษาหูดครับ รักษาหูด ครับผม และอีกอย่างหนึ่งที่ คิดว่าเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรก็คือต้นพญาไร้ใบนะครับ ใช้ในการกำจัดหอยเชอรี่ครับ โดยการเอา ต้นพญาไร้ใบเนี่ยสามกิโลนะครับ ต่อน้ำสิบลิตร แล้วก็กากน้ำตาลครึ่งกิโลครับ หมักทิ้งไว้หนึ่งเดือนนะครับ แล้วเวลาใช้ก็เอาไปราดตามข้างๆนาหรือปล่อยไหลตามน้ำไปเลยนะครับ อันนี้จะ ไม่เป็นอันตรายต่อต้นข้าวหรือคนเลยนะครับกำจัดหอยเชอรี่ได้ดีด้วยครับ ฝากไว้ครับ